ความสุขใดบ่ท้อเท่าได้ทำสัวแล้วสมหวังคือพลังความคิดอันแยบยนก้นกลาง ผู้มีปัญญากว้างกำเว้นบ่ได้วัน แม่ชีวิตยอมเดือมพันเพื่อรางวัลอันค่าลำและจำต้องเฮ็ดบ่ดี บาปกับบุญในยุคนี้ บ่มีดอกโตตนคนบ่มีศีลธรรมหากได้ดีทั้งนั้น ความใฝ่ฝันในตอนนี้ปิดชีวีลูกยาพองวางแผนล่อลูกอยู่ทอง เสี่ยวขึ้น แม่ละนางเมือง นี่นะ บัดนี้มาหอดแล้วดงป่าไฟนามากับพลทหารที่พ่อว่างใจได้ นี่ทหารเลยสิ่งที่กูบอกพวกมึงเตรียมมาไว้แล้วหรือยังวะ
เรียบร้อยแล้วท่านราชครู
ยอดเยี่ยม
พวกพวกผมทั้งสี่คนนี่พากันไปขุดหลุมเลิกคักเลิกแน่ฝังเดียวท่านราชครูบุญตัวเนี่ย
อ้าว เมื่อพญาไตรเทพพาพระโอรสทั้งสองมาถึงกูพามึงเบ้าหยังมึงเบ้าตามกูพามึงทำหยังทำตามเฮ็ดโตเป็นคนหูหนวกตาบอดเข้าใจบ่อืม
อ่ะ เอียงก่อน
หูหนวกตาบอด
ฮะ เมาอีหยังอยู่นี่
กูไหม กูหมายถึงบ่รู้บ่ชี้
อ๋อ
เออ
โอเคกับว่าจังสันรับทราบ
รับทราบ
พวกสี่มาหอดใด
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวหอดอยู่
ยังก่อนอ๋อ
เข้าใจบ่
เออเข้าใจบ่
ท่านราชครูไม่ต้องเป็นห่วงพวกม่อมฉันถนัดอยู่แล้วเรื่องการทำซัวนี่
ดีมาก
แต่ถือว่าเป็นบุญวาสนาของพวกม่อมฉันขนาดเลยที่ได้รับใส่คนซัวๆก็ยังท่านราชครูเดี๋ยวพะยะ
แม่นแล้วล่ะอาจเอ้ยคนผู้นี้นี่บ่ซัว บ่แม่นธรรมดาเด้
ซัวแบบไหน
สัวสัว
เออ มึงหย่องมึงด่ากูวะ
สวัสดีดอกท่านจะคู่
ได้ยินเสียงอย่างนั้น
กว่าสี่มาหอดใด เที่ยวตอบแต่คำถามพยายามบิดเบียนหลอกลวงสองกุมันหน่อย
ล่อลูกมาขา
คอยเที่ยวอ้อยเที่ยวล่อเดินทางมาจนลาอ่อน
อันนี้บ่ต้องรับ อันนี้บ่ต้องรับเอาไปล่ำก่อน มาลูก
มา
มาพอ
มีบุญมีคุณตามพ่อมาลูก เสด็จพ่อพ่อฉันไม่ยังพระเจ้าค่ะ
ถ้าเขามาในป่าดงดิบมัน เสด็จพอ เสด็จพอพาพวกผมมาอย่างไกลแท้ มีแต่ป่ามีแต่หกอย่างละว่าไป
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ เสด็จพ่อพาพวกผมไม่อย่างไกลแท้ มีแต่ปลา มีแต่ปลา มีแต่ดง
เป็นตาย่านแต่พระเจ้าค่ะ
เป็นแต่ย่าน
เป็นตาย่านแท้พะยะค่ะ
พวกหม่อมฉันคิดฮอดเสด็จแม่ ก็บ่ว่าเสด็จแม่เด้อพระเจ้าค่ะ